ไร่ละพันที่ว่าแน่เนี่ยกลับกลายเป็นไร่ละห้าร้อยเงินสดบวกอีกห้าร้อยเป็นปุ๋ย ชาวนาเนี่ยเงิบกันทั้งนาเลยนะ แล้วแบบนี้เนี่ยเรียกว่าช่วยหรือแค่แถกันแน่ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมนบขนะ มีรองนายกพิชัย ชุนหวชิระนั่งหัวโต๊ะอนุมัติโครงการช่วยเหลือชาวนาเนี่ย สามจุดเก้า หมื่นล้าน แต่ช่วยแบบไหนเนี่ยช่วยฟังก่อนนะ เงินสดช่วยไร่ละห้าร้อยไม่เกินสิบไร่ สูงสุด ห้าพัน บาท อีก ห้าร้อย ไร่เนี่ยใช้ผ่านแอป BAAC Mobile นะ ซื้อปุ๋ย ซื้อสารเคมี คุณชัชวาลนะ สสจากร้อยเอ็ดลุกขึ้นกลางสภาถามชัดๆเลย จากไร่ละพันเนี่ยมันเหลือห้าร้อยเงินมันหายไปไหนล่ะ ชาวนาสูงวัยเนี่ยจะใช้แอปปิ๊บปิ๊บได้จริงไหม ชาวนาส่วนใหญ่เนี่ยก็อายุสูงแล้วนะ หกสิบ เจ็ดสิบ ใช้แอปกันไม่คล่องแน่ ราคาปุ๋ยเองก็สูงขึ้น กระสอบละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ไหนจะค่าน้ำมันค่าแรงค่าไถนา ไม่มีอะไรลดเลยนะ แต่เงินช่วยกลับลด ฟังดูเหมือนทันสมัยนะ แต่ความจริงเนี่ยแค่โหลดแอปก็เหนื่อยกันแล้ว จะต้องลงทะเบียนฟาร์มบุ๊ก ต้องมีสิทธิ์ครอบครองที่ดิน ต้องปลูกข้าวจริง ต้องใช้สิทธิ์ผ่านแอป BAAC Mobile อีก ถามจริง นี่คือการช่วยหรือว่าการควบคุม เพราะสิ่งที่ชาวนาขอไม่ใช่เรื่องปุ๋ยฟรีนะ แต่ขอความเป็นธรรมแล้วก็การอยู่รอด ถ้าปุ๋ยแพงเนี่ย แต่รัฐกำหนดซื้อจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งเนี่ย อาจจะเกิดจากการผูกขาด ชาวนาไม่สามารถเลือกใช้เงินตามความเป็นจริงได้นะ เช่นบางคนเนี่ยอยากจะซื้อเมล็ดพันธุ์แทนล่ะ ก็ซื้อไม่ได้ ถ้ารัฐอยากช่วยจริง ต้องฟังเสียงคนในนา ไม่ใช่เสียงในห้องประชุมเท่านั้น เพราะว่าเงินไร่ละพันแบบเดิมมันคือการให้อิสระ แต่พอหั่นครึ่งหนึ่งเนี่ยแล้วบังคับให้ซื้อของผ่านแอป มันคือการบีบทางเลือกแบบไกลๆหรือเปล่า ถ้ารัฐอยากจะให้ซื้อปุ๋ย ควรจะลดราคาปุ๋ยทั่วประเทศนะ หรือว่าเจรจาลดต้นทุนจริงๆ ไม่ใช่โยนภาระให้ชาวนาเขาเลือกเอาเอง และถ้าอยากใช้แอปเนี่ยก็ควรจะมีตัวช่วยนะ เช่น เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไม่ใช่โยนลิงให้ลุง ช่วยจริงหรือแค่ทำให้ดูดี